วิธีเข้าไปดูว่ามีร้านค้าส่งคำเชิญจะส่งสินค้ามาให้เราไหม แล้วก็เราควรจะจัดการยังไง เก็บไว้หรือว่าลบทิ้งดีนะคะ ให้กดเข้าตรงนี้นะคะคำเชิญขอความร่วมมือ ปุ๊บพอกดเข้าไปใช่ไหมเราก็จะเห็นตะกร้าที่เขาเชิญมา น่าสนใจไหมนะคะ ให้ดูตรงนี้ค่าคอมมิชชั่นสูงกว่า แปลว่า ให้ค่าคอมมิชชั่นเรามากกว่าปกติ แต่ว่าเราต้องซื้อสินค้ามาเองนะคะ แต่ถ้ามันเขียนว่าตัวอย่างฟรีอย่างเงี้ย โอเคเขาให้ตัวอย่างฟรีด้วย เราก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เลือกว่าเอามารีวิวดีไหมนะคะ ถ้าเกิดเราอยากได้เราก็กดเลือกสินค้าตัวอย่าง แล้วก็กดขอได้เลย แต่ถ้าเราไม่อยากได้นะคะ อย่างอันเนี้ยมันให้ค่าคอมมิชชั่นสูงกว่าแบบฟิล์มต้องซื้ออะฟิล์มก็จะไม่เอานะคะ เพราะว่าของที่ต้องซื้อฟิล์มก็จะหาเองอยู่แล้วฟิล์มว่าก็ใช่ว่าทุกร้านเขาจะให้เรานะคะ ฟิล์มเคยแบบกดขอ10อย่างได้3อย่าง อย่างอันเนี้ยไม่ให้อะไรเลยค่าคอมก็ไม่ให้แต่เขาเอามาเสนอเราเผื่อแบบเราสนใจนะคะ ไม่ค่อยสนใจหรอกแบบเนี้ยบอร์ด Arduino ฟิล์มเอามาทำอะไร เลิกการเป็นวิศวะไปแล้วทุกคน บางทีเราก็ได้เห็นของแปลกๆเยอะมากเลยนะทุกคนแบบ เอ้ย สมัยนี้มันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่กดไม่สนใจนะคะ มันจะได้ออกไปจากหน้าฟีดเรา มันจะได้ไม่รกนะคะ ทุกคน ให้มันลบออกไปไม่งั้นมันจะเยอะมาก เป็นวิธีจัดการง่าย ๆนะคะ ไม่งั้นน่ะ มันก็จะรกไปหมดเลย เราก็จะไม่เห็นคำขอใหม่ ๆ อ๋อ แล้วก็วิธีดูอีกอย่างหนึ่งว่าคำขอเนี้ยจะอยู่กับเรานานแค่ไหนนะคะ คือให้ดูตรงนี้ นี่ มันจะเขียนว่าใช้ได้ตั้งแต่ 4 ธันวา 2024 ถึง 4 ธันวาปีนี้ คราวก่อนฟิล์มได้กล้องดิจิตอลมานะคะ คือแบบเข้ามาดูแบบเหลือ1วันสุดท้ายเกือบอดแล้วนะคะ เพราะว่าฟิล์มทำงานหลายอย่างฟิล์มก็ไม่ได้เข้ามาเช็ค คือเข้ามาเช็คก็จะได้โอกาสใหม่ ๆ ด้วยสำหรับคนที่ทำ TikTok แล้วก็อยากรีวิวสินค้า ลองเข้ามาดูตรงนี้นะคะ อาจจะมีร้านส่งอะไรมาให้เราเยอะแล้วก็ได้แต่ว่าเราไม่รู้ ไปจัดการดูนะคะทุกคน